สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องอีเจ๊สวยค่ะนะคะ ในช่วงคุยเรื่องลับๆกับวัยรุ่น แต่ไม่ลับกับอีเจ๊สวยนะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า เมื่อนักศึกษามาอยู่หอแล้วเงินไม่พอใช้นะคะ เขาจะมีวิธีเทคนิคการพูดยังไงนะคะ ให้แม่โอนตังมาให้เพิ่มนะคะ แต่เจ๊สวยบอกก่อน เจ๊สวยไม่ได้แนะนำให้ใครเอาไปใช้นะคะ มันเป็นแค่ความลับของวัยรุ่น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตังค์ไม่พอใช้ทำไงดีวะ โทรขอแม่ดีกว่า แต่จะบอกแม่ว่ายังไงดี ซื้อหนังสือ แม่จะเชื่อไหมอะ แต่ลองดูดีกว่าเนาะ รับสิรับ
น้ำหนึ่งอ่ะ25อ่ะ ต้นมะขามหน้าบ้าน10อ่ะไม่ได้ตรงกันสักอันอ่ะติ๊กโทรมาทำ
ฮัลโหลแม่
โหลติ๊กมีอะไรโทรมาดึกดึกดื่นดื่น
ทำอะไรอยู่เสียงดังเชียวทานข้าวหรือยัง
อ๋อคุยอยู่กับป้าแวว กินแล้ว มึงมีอะไรวะโทรมาดึกดึก
แม่ เนี่ยพอดีอ่ะอาจารย์เขาให้ซื้อหนังสือ
หนังสืออีกแล้ว
เพื่อนเขาซื้อกันทั้งห้องแล้วเหลือหนูคนเดียว
อืม
เนี่ยก็ยืมเขาดู เกรงใจเขา ต้องทำการบ้านส่งอาจารย์ด้วย
ซื้ออีกแล้วหนังสือ ซื้อทุกอาทิตย์เลยมึงอะ
ซื้อจริงๆไม่เคยโกหกเลย
เชื่อได้ไหมเนี่ยว่าซื้อหนังสือจริงนะตังค์กูยิ่งหายากๆ
จริง เดี๋ยวซื้อเสร็จเดี๋ยวรีบถ่ายรูปไปให้ดูเลยการเรียนคือการลงทุนนะแม่นะ
แล้วเล่มละกี่บาทแพงไหมหนังสือที่จะซื้อ
700ค่ะแม่
โห แล้วเอ็งใช้วันไหนเนี่ย
ใช้พรุ่งนี้
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบโอนไปให้
จ้าจ้าแม่จ้าจ้า
คุยธุระกับป้าแววอยู่แค่นี้แหละ
จ้า จ้า
สำเร็จ ซื้อหนังสืออีกแล้ว
โอเค
มีตังค์ใช้แล้ว
สำหรับวันนี้คลิปความลับกับวัยรุ่นก็ได้จบไปแล้วนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอีเจ๊สวยค่ะด้วยนะคะ แล้วมารอชมกันว่าคลิปหน้านะคะอีเจ๊สวยจะมีความลับเด็ดๆอะไรของวัยรุ่นมาให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ